ใครเคยตอกเส้นบ้างอะวันนี้พาทุกคนมาดูการตอกเส้นที่วัดศรีมหาโพธิ์กันค่ะ การตอกเส้นเป็นศาสตร์ของแพทย์แผนไทยศาสตร์หนึ่งที่ช่วยในเรื่องของการรักษาโรคปวดเมื่อย กระดูก ข้อต่อ เส้นเอ็น และกล้ามเนื้อต่างๆ หลายคนที่เขามาจองคิวตั้งแต่7โมงเช้า บางคนได้คิวตอนบ่ายโมงก็มีค่ะ หลายคนในที่นั้นเขาก็แชร์ประสบการณ์ว่าเขามาจากต่างถิ่น เขาก็มารอคิวในการที่จะตอกเส้น เพราะว่าอาการอัมพฤกษ์อัมพาตของเขานั้นดีขึ้นไอ้ตัวเราเองนี่ก็มีอาการเจ็บข้อพับหลังเป็นอาการเรื้อรังมานานแล้ว กับเส้นขาด้านข้างเนื่องจากใส่ส้นสูงเป็นระยะเวลานาน ก็อย่างว่าเป็นมนุษย์เดินดินไม่เป็น วันนี้เลยอ้อนคุณหมอขอคิวแค่ 15 นาทีได้ไหม หมอก็ใจอ่อนสิจ๊ะ เราบอกว่าเราเป็นแค่ขาขวา แต่หมอดันใจดีเคลียร์กล้ามเนื้อให้ทั้งสองข้างเลย ความรู้สึกก็เหมือนกับเขาตอกลงไปโดนจุดโดนตรงเส้นเอ็นตรงบริเวณที่เรามีอาการพอดี จะบอกเลยว่าแค่ 15 นาทีเนี่ยนะ หมอทำถึงมาก นี่ท่านี้เขากำลังเคลียร์ที่ข้อเท้าให้เรานะ เขาบอกว่าตรงน่องเราเขาเรียกว่ายุงถ้าหน้าขาเขาเรียกว่าหมอนทองท่านี้เขาดึงข้อเท้าก็สะดุ้งเอาการดูหน้าก่อนแอบเสียวนะนั่นน่ะสาวๆที่ใส่ส้นสูงก็คงไม่พ้นมีปัญหาที่ข้อเท้าท่านี้ก็เคลียร์อยู่นะ มาถึงท่าต่อไปก็คือท่าจบนั่นเอง หมอเขาให้เลือกด้วยนะ จะเอาแบบเบาหรือเอาแบบหนักหมอขอเริ่มแบบเบาก่อนก็แล้วกัน หมอเขาจะให้จัดท่าหนักแทบจะร้องขอชีวิตกันเลยทีเดียว ใครอยากจะมาลองตอกเส้นไหมมาได้ที่วัดศรีมหาโพธิ์นะคะ ตอนนี้หัวเราะกันแทบจะทุกเตียงแล้วเนี่ย หมอเขาอยู่สัญจรรักษาคนจนถึงวันที่ 25 สิงหาคม 2567 ค่ะ ตั้งแต่ 7 โมงเช้าจนถึง 2 ทุ่ม จองคิวกันก่อนนะ เพราะคิวยาวมาก